ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับกราบสวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับที่ ติดตามช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับ สวัสดีนะครับของงวดใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อนะครับ สูตรหวยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับมีเข้าและก็มีหลุดนะครับ มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับยังไงก็ดีใจกับFC นะครับที่แอด AP7 นะครับซึ่งในส่วนของหวยลาวนะครับผมก็เข้าในส่วนของ3ตัว นะครับและก็2ตัวนะครับรู้สึกว่าจะ2งวดติดแล้ว นะครับสำหรับสมาชิก AP7 นะครับที่แอดเข้าไป อย่างงวดล่าสุดนะครับ748หรืออะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะเข้าโต๊ะ3ตัวตรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Apple ก็มีแนวทางของตัวเลขนะครับ เป็นเลขวิ่ง นะครับถ้าเกิดในกรณีที่ว่ามันชนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะให้วิ่งได้นะครับส่วนกรณีที่มันไม่ชนนะครับให้เราจับ4ตัว นะครับก็คือจะเป็น4ชุดนั่นเองนะครับจากนั้น นะครับเท่านั้นให้เราเนี่ยนะครับให้นำไปเล่นเป็นหลัก10นะครับก็คือหลัก10ล่างได้นะครับ ส่วนวิธีคิดและวิธีคำนวณนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเพื่อนๆ FC เนี่ยสามารถที่จะนะครับเรียนรู้ไปกับ Apple ได้เลยนะครับอย่างเช่นนะครับผมงวดที่1นะครับ งวดที่1 Apple จะคำนวณโดยการใช้นะครับในส่วนของตัว นะครับเดี๋ยวมาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับ นะครับ งวดที่1นะครับ4บวก5นะครับผมเป็น9บวก0ได้9 9บวก3นะครับ12นะครับ12บวก2เป็น14 14บวก4เป็น18นะครับผม18บวก6นะครับเท่ากับ24ให้เราใส่เลข4เลยนะครับ นะครับจะเพิ่มไป1แต้ม นะครับ ทีนี้ในส่วนของ นะครับหลัก สูตร2นี่จะใช้ตัวหลักนะครับก็คือจะเป็นหลักหน่วยนะครับ2ครั้ง นะครับบวกกับตัวหลัก10เนี่ย บวกกับตัวหลักร้อยนะครับขออภัย นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก0นะครับได้8เห็นไหมครับบวก นะครับ8บวก1ก็ เป็น9ถ้าสมมุติว่าในกรณีอย่างนี้นะครับคือมันไม่ชนอะไรสักตัวเลยเราก็สามารถที่จะ จับเล่นนะครับได้ นะครับก็คือให้จับเล่นได้เลยนะครับ48 49 58 59นะครับก็คือให้จับคู่แบบนี้นะครับและทีนี้พอเราจับคู่ได้นะครับเราก็ไปลุ้นดูว่ามันจะออกในตัวไหนออก58นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเข้าเป็นงวดที่1เห็นไหมครับ ทีนี้มาดูงวดที่2นะครับมาดูว่างวดที่2เราจะคำนวณเนี่ยมันได้เหมือนกันไหมนะครับ5บวก7นะครับเป็น12 12บวก1 13 13บวก6 19นะครับผม19บวก10นะครับเป็น29 29บวก8 37นะครับ37บวก6นะครับเป็น43ให้เราเนี่ยใส่เลข3นะครับบวก1เข้าไปเป็นเลข4เห็นไหมครับทีนี้นะครับในส่วนของ นะครับสูตร2เนี่ยนะครับ8บวก8 16 16บวก1นะครับเป็น17นะครับและ7เข้าไปบวก1เป็น8เห็นไหมครับถ้าในกรณีอย่างนี้นะครับก็คือให้จับคู่เนี่ย นะครับเหมือนกันได้เลยนะครับมันก็จะได้37นะครับ37 38ประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ แล้วก็47นะครับ48ทั้งหมดเราจะได้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ย4ชุดนะครับ ผลที่ได้นะครับก็คือ37 38 47 48นะครับและ2ตัวล่างออก47นะครับสูตรนี้ถือว่าใช้งานได้นะครับ นี่ เห็นไหมนะครับเอาล่ะนะครับผมทีนี้เราต้องมาดูในส่วนของงวดที่3ดูนะครับว่าจะชนหรือไม่นะครับ1บวก2นะครับ1บวก2เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก9 17นะครับ17บวก8นะครับ17บวก8 25 25บวก7นะครับเป็น32 32บวก6นะครับเป็น38 8บวก1ก็เป็น9นะครับ ทีนี้นะครับสูตร2ก็7บวก7 14นะครับ14บวก5นะครับก็เป็น19นี่เห็นไหมครับนี่ถ้าในกรณีอย่างนี้เนี่ย นะครับในกรณีอย่างนี้ให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะชนได้เลยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ชนแล้วก็อยู่ในตำแหน่งของหลักสิบด้วยนะครับอย่างเช่น ชน9เนาะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอานำ9ตรงนี้ นะครับก็คือวิ่ง9นะครับให้วิ่ง9เลยนะครับเพราะมันชนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย นะครับก็อยู่ในตำแหน่งของหลักสิบด้วยนะครับนี่มันจะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับ และสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับก็จะออกในส่วนของตัวเลข92เห็นไหมครับ ถ้าในกรณีมันชนอย่างนี้เราได้ทั้งสองอย่างนะครับ งวดที่3ผ่านไปนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของงวดที่4กันนะครับว่าจะได้เหมือนกันหรือไม่นะครับ9บวก7นะครับผมเป็น16จากนั้นนะครับผม16มาหลักร้อยเลย20นะครับ20 21นะครับ21บวก8นะครับเป็น29 9บวก2 11 11บวก6นะครับก็ เป็น17จากนั้นนะครับผมไม่เพิ่มไป1แต้ม นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวหลักนะครับอีก1สูตรก็จะเป็นในส่วนของ2บวก2นะครับเป็น4 4บวก4นะครับเป็น นี่เห็นไหมครับ <coughs> ถ้าในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับเราวิ่งได้อีกแล้วนะครับให้เราวิ่งอีกเลย นะครับเราก็จะได้คู่ เลข8เห็นไหมครับพอเราได้คู่เลข8แล้วนะครับยังไงก็เราต้องวิ่งอยู่แล้ว วิ่ง8ทีนี้พอวิ่ง8เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปดูด้วยว่านะครับมันจะอยู่ในตำแหน่งของ หลักอะไรจริงๆแล้วก็อย่างที่แอปเปิลบอกนะครับให้อยู่ในตำแหน่งหลัก10แล้วทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำนะครับหลักหน่วยมาเทียบได้นะครับมันก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างเห็นไหมครับ มันจะได้80 4งวดแล้วนะครับมาดูงวดที่5ต่อ นะครับ งวดที่5ของเรานะครับผม9บวก0ได้9นะครับ9บวก4เป็น13 13บวก7 20นะครับเป็น26 26บวก0 26 26บวก6นะครับ26บวก6เป็น22นะครับและทีนี้2เขาเพิ่มเข้าไปที่1แต้มก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข3นะครับทีนี้ นะครับมาดูสูตร2นะครับก็คือ0บวก0นะครับได้0 0บวก4ได้4นะครับให้เราเนี่ย ใส่เลข4และทีนี้เพิ่มไป1แต้มก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข5นะครับอันนี้ก็เพิ่มไป1นะอย่าลืม ทีนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวเลข2ตัว ก็คือจะเป็นในส่วนของ2 4 2 5 3 4นะครับก็3 5เอาละนะครับผมเราได้ทั้งหมดเนี่ย4ชุด นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องด้วยว่า4ชุดเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันออก2ตัวที่2552นะครับขึ้นบนเลย นะครับออก652ทีนี้นะครับส่วนใครที่คิดว่า4ชุดนี้นะครับที่จะเล่นไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างก็น่าจะมีโอกาสแต่ถ้าใครเล่นล่างอย่างเดียวก็พลาดนะครับเพราะว่าแต่เรายังโอเคอยู่นะครับนี่เรายังได้อยู่นะโอเคอยู่นะครับทีนี้มาดูในส่วนของงวดล่าสุดนะครับว่ามันจะได้หรือไม่แอปเปิลถึงนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับกับสูตรนี้8นะครับ8บวก6เป็น14นะครับและ14บวก2นะครับ8บวก6เป็น14 14บวก2แล้วก็เป็น16นะครับ26 26บวก5นะครับ31 31บวก6นะครับ31นะครับบวก6เป็น 37จากนั้นนะครับผมให้เพิ่มไป1แต้มก็ อยู่ในตำแหน่งของเลข8เหมือนเดิมนะครับเอาละนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของสูตร2 10นะครับ16นะครับเพิ่มไป1ก็ นี่เห็นไหมครับถ้าอยู่ในกรณีอย่างนี้อย่างที่แอปเปิลบอกนะครับก็คือ เราจะสามารถนะครับ วิ่ง7เห็นไหมครับทีนี้พอได้เลข7แล้ว Apple บอกว่ามันอยู่ในตำแหน่งของหลัก10ก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนำนะครับหลักหน่วยเนี่ยมาเทียบได้นะครับก็งวดล่าสุดที่เราได้นะครับสูตรนี้นะครับมันจะได้ที่73นั่นก็หมายความว่านะครับผมคือสูตรเราสูตรนี้เนี่ย Apple นะครับมันจะเป็นสูตรเก่าและทีนี้ Apple เนี่ยจะแปลงนะครับก็หมายความว่านะครับแค่เราลดแต้มของสูตรเก่าเข้าไปส่วนสูตรเก่านั้นจะเป็นตัวไหนเดี๋ยว Apple มาให้ดูนะครับ สูตรที่มันใช้ได้อยู่เราก็พยายามปรับเปลี่ยนให้มันนิดนึงนะครับแต่เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนเยอะนะครับ มาดูของงวดที่1เมษายนนะครับว่าจะได้อย่างที่เราต้องการหรือไม่จะชนหรือจะเป็นคู่นะครับถ้าคู่ยิ่งดี ถ้าชนก็วิ่งเนาะ นะครับ2บวก5เป็น7 7บวก8เป็น15 15บวก3นะครับผมเป็น18 18บวก4 22นะครับ22บวก3เป็น25 25บวก6นะครับเป็น31ใส่1บวก1เข้าไปเป็นเลข2เอาละทีนี้ นะครับเราจะเห็นทันทีเลยว่าตัวเลขเนี่ยนะครับ มา1กับ2อีกแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมว่าสวยนะ3บวก3เป็น6 6บวก8เป็น14บวก1เป็นเห็นไหมครับถ้าอย่างนี้แสดงว่านะครับเลขเนี่ยตัวเลขจะไม่ชนนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเข้าในส่วนของตัว นะครับจะเข้าในส่วนของตัว2ตัวหรือไม่นะครับผมนะ ผมว่าไม่แน่ นะ และซึ่งมัน ตัวเลขงวดนี้ นะครับสวยงามมากนะครับ1เมษายนเนี่ย นะครับ1เมษายนเนี่ยสวยงามมากนะครับผม นะครับซึ่งมันจะได้เนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหลัก10นะครับหลัก10ด้วย นะครับโอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับ ผมว่ามีโอกาสลุ้นได้เลยนะครับผม นะครับ จัดหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ คิดว่านะครับคิดว่าเลยนะ ผมว่าเนี่ยมีโอกาสเลย นะครับมีโอกาสเลยยังไงก็เซฟไว้ด้วยนะครับผมกับชุด เลขวิ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง นะครับหลัก10นะครับหลักหน่วย นะครับคือ มันจะได้หมดนะครับแอปเปิลลงวันที่19เนาะ นี่ครับ ลงวันที่ 19 เพราะไงรู้ไหมมันจะ หลงลืมนะครับผมบางทีเราลง นะครับอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเปิ้ลก็นะครับมีแนวทางให้เพียงเท่านี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกเนี่ยนะครับจะชื่นชอบในการคำนวณหรือไม่นะครับผมนะยังไงก็คิดว่างวดนี้นะครับสูตรหวยเนี่ยมันน่าจะเดินนะครับเพราะมันหยุดมาก็น่าจะประมาณ2งวดแล้วเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ